เจ็ด สัตธรรมสูตร ว่าด้วยธรรมเจ็ดประการที่เป็นเหตุให้บรรลุวิมุตติ หกสิบ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการ ไม่นานนัก ก็จะทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน ธรรมเจ็ดประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง เป็นผู้มีศรัทธา สอง เป็นผู้มีศีล สาม เป็นพหูสูตร สี่ เป็นผู้หลีกเร้น ห้า เป็นผู้ปราศจากความเพียร หก เป็นผู้มีสติ เจ็ด เป็นผู้มีปัญญา ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้แล ไม่นานนักก็จะทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะ เพราะอาสวะสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองเข้าถึงอยู่ในปัจจุบัน สัตตธรรมสูตรที่เจ็ด จบ